บัดนี้
นะ บัดนี้
เขียนได้ไหมล่ะ
เออเดี๋ยว
สิลืมนี่ล่ะ
อย่าฟ้า สั่น
เฮ้อ
เขียนแนวว่าสั่น
เขียนในแม่ตี
751
เฮ้อ
บาขับพุ่นโอ้ยักษ์ต้นนั้นเนาะ
เอากินเลยพ่อกินกันได้ก็กิน
ซอยกับตับกฮง
อ่า
ขั้นตำบักฮุงได้กับตำบักฮุงอันนี้
อืม
มันจำบ่ได้เนี่ย
มันตำบ่ได้นี่ล่ะ
อืม บ่ต้องตำดอกพ่อมันเผ็ด
ข้านเฮ็ดแล้วเด็ด
เด้โอ
อืม
แต่ไปสั่งว่า
้ อืม
ซื้อได้เด้อ
โอ
ตำบักหุ่งเอาไป้ขายเด้อ
เอา
อ่า
มันยังบ่เห็นอยู่
อืม
อื
อืม
ม
อิหยังกันคือส่งคือสิ
เอา คือเห็นเครื่องเดียว เครื่องเดียว เอา กินก่อนก็ได้พ่อ
อืม
โอ้อันนี้บาทนี่
ครับครับครับ
อืม
มันหยังนี่
โอ้
แก้วมังกร
อืม
โอ้
โอ
โอ้
้
ของแซ่บของนัว
ของแสบของนัว
อืม
คอยพาเอา
อืม
บักโม่หน่อยกะ
บักโม่กับพากิน
อืม
กินหมดบ่บักโม่บาทนี่
อืม
อืม
เนี่ย
กินหมดบ่บาทนี่
หมด
หมด
โอ้มักความบ่พอ
โอ้ของมักเพิ่นนี่
เออ
อีกจังหนึงเพิ่นว่าโอ้กล้วยน้ำว้าเด้อซั่นของมักว่าซั่น
โอ
เออ้
กล้วยน้ำว้า
อืม
อืม
ยามมื้อเช้ามาได้กินกล้วยน้ำว้า แซ่บแซ่บนั่นว่า
กำลังออกเครืออยู่บ่เฮ้ยสุก
อืม
แม่นหนูอยากกินแล้วบ่
อันใด
อันนี้
บ่มีมีด
อยาก มีดมาแล้ว
อยากบ่มีมีดแล้วบัดนี้
มีบ่มี
บ่มีแล้ว
มึงดูมาให้มีบ่ยื่นมาเนี่ย
ว่า
ได้แค่นั้นละ
เออประสานกับพามาให้เราแล้วก็ได้เอากับส่วน
บ่เห็น
บ่เห็นติขึ้นไปเลย ขึ้นไป
เดี๋ยวจะกินทีหลัง
บ่เป็นไทยน้องหานบ่มีเสียงหักติ
เออเอาบ่เบียง
เอาบักสมก่อนพ่อบักสมก่อน
เอาบักสมบักสมเอาปอกบักสมให้เพิ่นด้วย
เอากินบักสมก่อน
อาจจะมา
อันพ่อไว้กินไง
พาใส่กล่องมาเลยที่พ่อ
เออ
อืม
สิมาสับ
อืม
อันนี้ได้กล้องไหม
จักว่า เออ
เดี๋ยวผมบ่เคยไป
ฮะ
ผมบ่เคยไปหันจักเที่ย
ไปไส
ไปใส่
เขาให้14ตัวเดียวเลย
ฮะ
คำเดียว
ใช่ยังก็พี่น้องบ้าน
ว้าว
พาด
พ่อไปเที่ยวเดียวบ่
ฮะอะไร
บ่เคยไปจักเที่ยว่าบ่เพิ่นไป
เออ
ไปใส่
อัน เลขนั้นตัวไหนครับ
เอา
เอาพ่อไป
ก็ 14ตัว
โอ้ถามเขาว่าเด็กตัวไหนวะติเขาว่า14อืม
พ่อไปใส่พ่อไปใส่บ่เคยไปสิไปใส่
ไปวัดเขาเจ้าหวงอยู่ซำนี้นั่น
โอ
เขาสิ้ไปโพเพว่าได้
โอ
ป้าข้าเจ้า
้
โอ้
หวง
ไปพ่อวอพ่อแว่บ่ได้
เขาว่าแม่นจั่งซั้นบ่หมายความว่า
ฝันบ่นี่คือเรื่องจริง
ฟันครับนี่
ฝัน
โอ
ไป
เออก็ว่าซั่น้นี้ฝัน
เข้าแล้วบาดนี้เข้าเรื่องแล้วบาดนี้พี่
อืม
เขาเรื่อง
น้องเอ้ย
ครับผมอืม
เขาเรื่อง
แล้วว่ามัน
เออ
ตั้งแต่สิดีอย่างนี้
สิไปฮอดไสคือสิไป
สิไปพ่อ
เอา
ฮอดไกล
วอพ่อแว่บ่ได้มันว่าพ่อมองนี่
เออ เอา
นั่งดีๆได้พ่อเอ้ย
ฮะ
เอานั่งนี่เด้อบาดเด้อ
เอาเออ
เออกินบักสมพ่อป้า
พาดถูกฟันแล้วพี่น้องฟันแล้ว
เอาฝันแล้ว
14เด้อพ่อ
ครับเขาให้ตัวเดียว
เขาให้ตัวเดียว
เอาบ่พ่อ
ผมก็ไป หาเข้าเจ้าอยู่ผมบ่ได้บ่ไปดอกจันเขาว่าให้
อืม อืมอยากเข้ามาให้
โอ้
เอาเดี๋ยวพ่อ ในฝันบ่นี่
14นี่ฟันละ
14แล้วฝันล่ะ
14 ฝัน
ฝันว่าจังไดเนี่ยบาดนี้ฝันว่าไปไสแน่ไปพ่อวพ่อแว่บ่ได้ไปไสแน่
ได้ยิน
พ่อไปน่ะ
อืม
ผู้ใด
บ่หมายความว่า
เออหมายความว่า
เฮาสิไปก็เว้นสิไปเกิน
โอ้
อ่า อืม
มันบ่ได้เขาบ่ให้ว่าเฮาไปขอไปหาเอา
โอ
โอ้้ขัดโอ้ขัดไปกลางเว้นเขาบ่ให้
อืม โอ้
เอา
พอมาก14ได้ยินแต่ 14
ฟังเอาพี่น้องฟังเอา
อืม
แนวทางเลยพี่น้องเด้อพิจารณาดูนะคะ
อืม อืม
พ่อบ่เคยไปจักเทื่อแม่นบ่
บ่ ใน ไปแล้วก็ไปบ่โดนดอกว่าซั่นไปผู้เดียว
เออ
เลขก็ 14นั่นล่ะว่า
โอ้แสดงว่า
เออ
ซั่น
มีคนพาไปบ่พ่อ
อืม
มีคนพาไปบ่
บ่
หรือพ่อไปกับไผ
ไปผู้เดียวนี่ล่ะ
อืม
จังว่าห่วย บัดนี้
อืมนะ บัดนี้
หีบเขียนได้ไหมล่ะ
เออเดี๋ยว
ฮะ
สิลืมนี่ล่ะ
อย่าฟ้าอย่าฟ้าอย่าฟ้าบัด
ฮะฮะ
เขียนแนวว่าท่าน
เขียนในแม่ติ
751
ฮะ
บาทนี่
7 5
เอาหยังอีกเนอกบาดนี่
หงายทวนอีกแล้วมาหาเองวะ
โอ้ยขอโทษขอไปนะครับเด้อ
โอ
FC ครับ
้
มันได้เขียนไปจักเทียบ่เลขตัวนี้
ตั้งกล้องบ่ทัน
สิเขียนก็บ่เขียนมันสิลืมแม่ติ
โอ้
ป้าโทษป้าโทษมันสิรวยบ่ติ
ตั้งกล้องกับบ่ทันบาทนี่
ตั้งกล้องมาตั้ง
บ่
อืม
มีผู้ใดเขียนกระดาษให้เพิ่น
เออ
พี่น้องเอ้ย
เอา
เอามาแต่ไหนสิมาอันทั้งบนทั้งล่างตัวนี่ บ่พ่อ
อัน
อืม
751เด้ อันนี้เขาบอกตัวเดียวบอกอยู่เฮียนนี่ละ
751เด้
โอ
โอ้
751
มา
้
อยู่เฮียนบ่พ่อ
บอกอยู่เฮียนเลย
ครับ
เอาพอให้ถามแม่ว่า ผีชุดไหนมาบอกพอ
เออ
<coughs> อยากแล้ว
ชุดหาคนชุดสามคนชุดเมซี่ชุดพระหรือว่าชุดเด็กน้อย
คือสิแม่นเมสซี่เด้ไม่ยิ่งผู้
แม่สิ
โอ้เม
เดียว
ซี่มาบัดนี้เอา
ครับ
อืม
ผีเมซี่มาโดนๆมาทีนึงนี่ปุ๊บสามตัว
อืม
ติ
พอนี้
เมสซี่มา
แม่ซี่มา
เออ สามตัวพอนี้บ่ธรรมดาดิ อืม
ปาดมาหาอยู่เฮียนเด้
อืม สามตัวพอนี้บ่ธรรมดา อืม
โอ้
อืมเอา
โอ้
ผีมาห้องบอกเด้อพ่อ
ผีมาห้องบอกสามตัวคักๆแข็งๆ
อืม อืม
ใช่ครับ โอ้แดด
เออ
โอ้
ความไปเห็นงาน
อืม
มวยผู้เบิ่งกล้วยบ่ได้ไป
โอ้
อืม
ข้าเบิ่งกล้วย
กำลังไลฟ์สดอยู่เด้อ
ครับผม
จ้ะ
ครับ
ไลฟ์สดอยู่
เพลงใดก็พ่อผีมาหา
เขามาเขาก็บอกว่า
อืม เออ
สั่นละ
เออ
จังว่าเว้ากันกับ ไล่นี่ไล่นี่ว่า
อ๋ออันนี้บอกผู้เพิ่นมาบอกวัน80งวดที่แล้ว
80มัน
เออโอ
โอ
นะ
โอ้
โหเห็น้ตัวแล้วบัดนี้เห็นตัวแล้ว
้ โอ้
เดี๋ยวใจเย็นๆเด้อใจเย็นๆนะงวดนี้เออเรามายาม
แล้วมา โอ้จะมายาม พ่อมากเออเอาพ่อมากอยู่
พ่อมากดูเดี๋ยว
พ่อ มาไหนก่อน14ไหมพ่อ
เออ
มื้อใดมันสิออก
เออ
เมื่อไหร่มันสิออก
มื้อใด
ครับ
วันที่16ปุ่นแล้วเนาะ
เออ
เออ
อ่า
เอ้า16ติ
เออ
16ท่านว่าล่ะพ่อเอ้ย
16 ธันวา
เอาว่ามันสิ้นเดือนบ่แม่นติ
บาย
ว้าย
อืมโอ้สิ้นเดือนก็ส่งท้ายปีเก่าตัว
วันที่ 1 กับวันที่ 16
เออ
อืม
อัน ผู้ว่า 14นี่
เออ เออ
อืม
พ่อมากฝันว่าไปหาเพิ่นแม่นบ่
ครับผมไปฮอดพุ่นละ
ฮอด
ไป
ฮอดหมองเพิ่นเลย
มันมองเขาเจ้าก็เลยบอกว่า เลขมันก็สิเป็นอย่างหยัง14ว่าซั่นหากว่าเท่านั้นว่าคำ
14
อันเสาของเรานี่ไม้ของเรา
เดียว
เอาออกบ่
เออ
เอาไปเสียละ
เอาไว้ใช้ก็ได้
เอาใส่ละไปได้กินน้ำพอนะอ้าวพี่
เอ
เออ
เอาคุณคู่ไก่
อไว้ใส่ก็ไว้โลด
อืม
มันบ่เครียดเลยผู้ใดดอก
โอ้ยมีลูกเล่นดิ
อืม
ป้า
ไปหาเพิ่นฮอดหมองเลย
ด
ครับ
พ่อมากบ่ฝันมาโดนละไป
อืม
ถามเนี่ย
ไปนี่บ่ไปจักเที่ย
โอ้
เออมองนี้บ่ไปจักเที่ย
แต่ได้ฝันในหยังก็ได้
เออ
โอ้บ่ฝัน
แต่ไป ผมตั้งใจว่าสิไป ขอจักเที่ยอยู่
อืม
ก็เลยฝันว่าได้ไป
ครับ จังว่าบุญกฐินเพิ่นมื้อใดเพราะว่าอย่างนั้นนะ
โอ
ห้วยเพิ่นแล้วเบิด้แล้วเด้พอ
กฐินเบิดแล้วบุญกฐิน
โอ้คืออยาก
ฮะ
ยังแต่บุญผะเหวดเท่านั้นละ
เออ
เออ
บุญกฐินเบิดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
เออ
อืม
อืม
เบิดแล้ว
เหลือตั้งแต่ผ้าป่า
อืม
บุญกฐินเบิดแล้ว
เดี๋ยวเราป้าบุญผะเหวดเท่านั้นละ
บัดนี้ ไปฮอดปุ๊บเพิ่นบอกพ่อมากเลย
ครับ
เอา FC ครับไปฮอดปุ๊บบอกตัวเดียวเลยมองนี้บ่เคยไปจักเที่ยแล้วก็บ่เคยฝันได้ไปจักเที่
เออ
โอ
ย้ บัดนี้พ่อมากฝันว่าได้ไป
อืม
อืม
บอกตัวเดียวแข็งๆแล้วอัน 751นี่เขามาบอกอยู่บ้านติ
เดี๋ยว
14 ใช่บ่
อันนี้ก็บอกตัวเดียว บ่เว้าเลอเลียน
ตัวได้ละพ่อ
ออก751นี่ก็ได้
751เอา
751อันนี้เป็นผีเมซี่มาบอก
อืม
โอ้ครับ FC ครับ
โอ้
ผีเมซี่มาบอก751แข็งๆนะครับเนาะ
อ่า โอ้
อืม
ฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะฟังเอาพิจารณาเอา
ครับ FC ก็คันฟังบ่ได้ยินก็ฟังทั้งช่องอธิบายทีนึงเนาะครับเนาะ
อ่า
เพราะว่าพอมากเพิ่นที่เว้าเอาแตะหมองเอาโตมาโลดแข็งๆโลด
อืม
บ่ที่ไปที่มา นะครับเนาะบ่มีที่ไปที่มา
สวัสดีทางเพจ Facebook
ว่านี้จังอยากเขียน
เออตอนนี้จังเขียน
เออ
คันบ่บอกเขียนก็บ่เขียน
เป็นตาหนายเนาะพ่อ
จะได้เขียนนี่ไปหยังมันสิเริ่มติพ่อ
เออ
มาถือมาลูกพ่อนะ
ตัวนี้แม่นบ่พ่อเบิ่งคักๆลูกแม่นบ่ที่พ่อบอกให้เขียนน่ะ
เออ เออ
เออ
มัน
มันแม่นบ่
แม่นบ่
ถูกต้องไป
คือสิเขียนเอาเอง
อ๋อ
เฮ้อ
ไปเขียนได้โดนเลย
โอ้
เอ้า แม่นบ่แม่นบ่
แม่นครับ
โอ
เออ้ แม่นคักมันบ่บัดนี้
ใส่เอามาโซ่โซ่โซ่
เอาโซ่
เอา
โซ่
โซ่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 
ซ่าคุณจอพ่อ
ปาด
เออโซ่
แม่นคักว่าซั่นว่า
ถูกต้องเลยแม่นบ่พ่อ
ครับ
ปาดโถ่
อ๋อ แม่นคักประสันครับ FC ครับ
อืม
บอกฮอด3ตัวบน2ตัวล่าง
โอ้
โอ้ FC ครับ
อัน
อืม
ฮะ
เขา
เขาว่าจังไดพ่อ
คือ บ่เคยเนาะบอกน้อยปานนั้นความเขาว่า
ฮะ
โอ
ความเขาว่า
้
แต่หมู่เขาเคยไปเอาแล้ว
อืม อื
แต่ผู้อยู่หัน
ม อืม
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 คือว่า ย่ากับปู่ ปู่สิแม่นผู้กกเลยเป็นปู่
อืม อืม
ย่ากับปู่
เป็นย่าเป็นปู่
อืม
ผู้กกผู้เข้าเลย
โอ้
อืม
ป๊าด
อืม
14นี่มีคนมาบอกเด้อพ่อเอานี่ก็ได้พ่อ
อืม
อืม
แต่ว่า71 51นี่บอกอยู่เรือนบ่พ่อ
ครับบอกอย่างนั้นนะ 751
อืมอันนี้ผีเมซี่มาบอก
โอ้
อืม751นี่
อืม
ผีเมซี่
อันซุมเก่า
อืม
เมียนได้ละติ
เออเมียนแหละปู่โอ้โหพ่อ
พิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ